ไงคะ
ค่ะ ก็เป็นที่จริงอ่ะเป็นซีรีส์จากจีนที่เขาเอามารีเมค
ค่ะ
Nothing But 30 ทีเนี้ยมีทั้งหมดรู้สึกว่าจะประมาณ 40 EP เนอะแล้วเขาก็มารวบย่อให้เหลือเป็น
อ๋อ
ยี่ประมาณนี้ใช่ 2 ซีซั่น
สองซีซั่นซีซั่นละ 10 ตอนค่ะ
ความยากง่ายเป็นยังไงบ้างคะนอกจากที่ต้องเป็นซีรีส์รีเมคด้วยแล้วเราก็ต้องมาเล่นกับในบทที่แตกต่างจากที่ไม่เคยเล่น
ค่ะเอาสำหรับตัวกี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับตัวกี้อะส่วนมากอะที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าเราเล่นเป็นแบบ comedy rom-com บ้างอะไรบ้างผีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแทบเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่าไม่เคย drama แบบทั้งเรื่องขนาดนี้อะค่ะก็เลยพอเรามาอ่านบทอะแล้วเรารู้สึกว่าเออมัน drama แบบหนักดีแล้วก็มันเป็น drama ที่คนเข้าถึงได้ง่ายเป็นปัญหาชีวิตที่ very classic อะเป็นปัญหาชีวิตที่แบบ so classic แล้วก็หลายคนน่าจะสามารถแบบ คือมันเอา
Relate
relate ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือปัญหาชีวิตในครอบครัวว่างั้นเถอะ
ใช่ปัญหาชีวิตครอบครัวคู่สามีภรรยาคนที่มีลูกแล้วเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย
คู่สามีภรรยา
คิดว่าคนไทยน่าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยก็
แล้วของมุกดาล่ะคะ
ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นแบบนี้อะค่ะ
อ่ะแล้วมุกดาล่ะลูกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะของหนูก็จะเป็น ในเรื่อง drama เหมือนกันค่ะคือก่อนหน้าเนี้ยเราก็เล่น drama มาค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันจะยากขึ้นตรงที่ว่าเหตุการณ์ drama ในเรื่องเนี้ยมัน เราไม่เคยเจอแล้วมันยากมากๆที่
อ๋อ
ผู้หญิงคนหนึ่งจะเจอในชีวิตกับ
เคยไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มา
ใช่ค่ะไม่เคยมีจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
<laughs>
เป็น
Dark เนาะ
ด้วย dark คือ
เออ
อืม
บุษบา dark มากคือเขาโตมากับไม่มีเลยแล้ววันหนึ่งเขาพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองมี
อืม
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามจะอยู่ในจุดที่สูงสุดตลอดเวลามองหาสิ่งที่ดีที่สุดอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมาประดับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากๆก็เลยรู้สึกว่า character เนี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากมากๆแล้วมันก็ไม่เคยเจอ
ต้องเค้นอารมณ์มากเลยเพราะเราต้องพัวพันกับผู้ชายหลายคนถูกเหมือนกันสำหรับมุกดาใช่ไหม
ว้าวมาก
คุ้มนะ คำถาม
ว้าวมาก
คำถามดูคุ้มนะ
คุ้ม คุ้ม
ถ้าพูดก็จริงค่ะด้วย character อย่างที่บอกว่าคือด้วยบุษบาทำงานเป็น คนขายของ Luxury ซึ่งเขาก็ต้องทำยอดนู่นนี่นั่นเขาก็เจอคนเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่า เขาก็มีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้เจอกับคนที่ดีความรักที่ดีมีเงินหรือว่าอะไรแบบนี้ด้วยฉะนั้นทางเดินของเขาเขาก็เลยแบบมองแต่ว่า ฉันจะทำยังไงฉันถึงจะได้สิ่งนั้น แล้วเขาก็ลืมมองสิ่งรอบข้างไปจนทำให้เขาเดินทางผิดอะไรแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้เส้นเรื่องมันเป็นยังไงครับตัวละครแต่ตัวมันเกี่ยวโยงกันยังไงอะ
คือเส้นเรื่องอะต้องบอกว่ามันมีทั้งหมด3เส้นเรื่องเส้นเรื่องของกี้กับพี่พุทธ
อืม
เส้นเรื่องของโมกกับ หลายๆคน
อืม
แล้วก็มีมิ้นท์ชาลิดาอีกคนหนึ่งที่มีเส้นเรื่องของเขาก็จะประมาณแบบว่า คู่ที่เหมือนแบบแต่งงานกันมาตั้งแต่แบบวัยรุ่นแล้วก็หลังๆคือเริ่มแบบหมด passion เรื่องคู่เรื่อง passion เรื่องการใช้ชีวิตตัวเองแล้วก็มีการแบบ เปลี่ยนผ่านมีหนุ่มเข้ามาหนุ่มเด็กเข้ามาอะไรอย่างงี้ในโซนของเขาของเราก็อย่างที่บอกว่าเป็นแบบปัญหา ชีวิตของวัยที่แบบว่ามีลูกมีสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น3เส้นเรื่องแต่มันก็จะมีอะไรที่มาเกี่ยวโยงกันเพราะ
เส้นเรื่อง
อืม
ว่าตัวละคร3ตัวเนี้ยมาปะมาเจอกันในร้านหินก็จะสายมูอีก
อ๋อ
ก็มีการเจอกันเพราะว่า มีการมูหินก็เลยรู้จักกันค่ะก็เลยมีการแบบปรึกษาเรื่องความรักของกันและกัน
อืม
เล่นไปแล้วรู้สึกเป็นไบโพล่าเองไหม
ไม่ได้เป็น Bipolar นะแต่ว่าแค่แบบว่ามันเหนื่อยจังเลยอะมันแบบด้วยความที่เวลาแบบมันเล่นอะไรที่มันเครียดๆแล้วมันแบบว่า มันเหมือนมันใช้พลังมันกิน เหมือนโดนสูบวิญญาณออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราไม่เคยเราก็ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน พอแบบเสร็จปุ๊บนี่คือแบบต้องช่วงวันที่ไม่ได้ถ่ายอะค่ะคิวที่ไม่ได้ถ่ายนี่คือต้องแบบ recharge พลังตัวเองเลยอะไม่อย่างนั้นนี่คือแบบว่าเฮ้ยฉันจะนอนตายแล้วหายไปจากโลกนี้อะไรอย่างงั้นเลยแบบเออมันเครียดมากเลย
กี้ในเรื่องของ love scene นะเรื่องนี้มันต้องมี love scene แน่
มี love scene ด้วยค่ะ
เออ อย่างของกี้มี limit ขนาดไหนสำหรับ love scene ในการเล่นในเรื่อง
ก็คือของกี้มันก็อยู่ใน limit ที่เรา คือเราไม่ได้คิดหรอกแค่ว่าเราอ่านในบทแล้วก็แบบพอจะแบบนึกภาพนึก feel ออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็โอเคอยู่ใน scope ที่เราโอเค
ต้องปรึกษาคุณสามีก่อนเนี่ย
ไม่ต้องบอกไปเลย
ไม่ต้องบอก
ก็คือเซอร์ไพรส์เลย
ก็คือจะไป
ไม่ต้องบอกไปเลย
ก็คือได้เห็น
ได้เห็นพร้อมกัน
ได้เห็นเป็นนี่เลย อ่ะ
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
อย่างมุกล่ะ
เราจะไม่
มุกดาล่ะมุกดา
มุกล่ะมุก
มุกดาต้อง
พูด
หลายคนไหม
เตรียมตัวแค่ไหนเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแต่ละคนคือ
ใช่
A-list หมดเลย
จริงๆตอนอ่านบทก็รู้ประมาณนึงแล้วค่ะ
รู้ชะตากรรมเลย
รู้ชะตากรรมประมาณหนึ่งแล้วว่าต้องเจอ1 2 3
เออ
แต่ว่าด้วยบทอะค่ะมันดำเนินไปให้ถึงจุดนั้นอยู่แล้วคือถามว่าเราเต็มที่ไหมเราเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็โชคดีด้วยที่พี่ๆทุกคนที่เล่นกับบุ๊กอะค่ะเขามีจังหวะเขามีอะไรต่างๆที่ save เราด้วยทำให้มันภาพมันอาจจะดูจริงมากๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอะมันหลบหมดเลย
อ๋อ
หลบเยอะ
อันนี้พูด safe
ไอยอันนี้พูดจริงๆพี่อนันดา
อ๋อเล่น safe
ใช่แต่ว่าถามว่ามันมีการจูบไหมมันมีค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องเทคนิคช่วยเยอะมากมันเลยทำให้ภาพสมจริงขึ้นมาด้วย
ไม่มี stand-in
ไม่มี stand-in ค่ะแต่ว่ามีการแบบ มันจะมีจังหวะช่วยค่ะที่มันเหมือนจะโดนแต่ว่ามันก็แค่แบบ
อ่า
อ่า
อาเชีย
เลือดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันคือถ้าพูดง่ายๆคือมันคือ limit ของเรา
มี limit ด้วยค่ะ
เล่นกับหนุ่มคนไหนรู้สึกว่ายากสุดนะคะมุกดาเข้าฉากไหนยากรู้สึกยากจังเลย
พี่อนันดา
อืม
แต่ว่าพี่อนันดาเพราะว่า ด้วยความพี่อนันดาเป็นรุ่นใหญ่เนาะเราเลยเกรงเป็นพิเศษแต่ว่าพี่อนันดาเป็นคนที่ถ่ายเร็วที่สุดผ่านเร็วที่สุดเพราะพี่อนันดาช่วยหนูเยอะมากเพราะพี่และพี่อนันดารู้จังหวะแบบ จังหวะ love scene แบบ
อืม
เขารู้จังหวะดีมาก
ประสบการณ์เขามากกว่าเรา
คือเขาหลบให้หนูแบบหมดเลยอ่ะแบบโดนน้อยน้อยมากๆแล้วแบบก็ดีใจมากๆที่แบบพี่เขาช่วยด้วยใช่
อืม
เอาแล้วมุกดาอย่างร่วมงานกับมาร์กี้อะคะกับมิ้นนี่เป็นไงบ้างถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ร่วมงาน
ไม่เอาสองคน
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกทั้งกี้แล้วก็มิ้นท์ไม่เคยร่วมงานกับมุกดา
ใช่อันนี้เป็น project แรกที่เจอพี่กี้แล้วก็พี่มิ้นก็ตื่นเต้นมากๆค่ะตอนที่รู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ดีใจ
เลย อืม
ดีใจมากๆที่ได้เจอ
เช่นกันเราก็ตื่นเต้นเนาะเพราะเราไม่ได้แบบถ่ายละครมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเข้าฉากก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยอะไรมันก็ โฟลว์ของมันดีเนาะ
อืม ใช่ค่ะก็ด้วยตอนแรกพี่มิ้นก็แบบชวนคุยพาแบบไปเราไปกินข้าวกันไหมเผื่อเราเจอกันก่อนเราจะได้แบบไม่มีการเกร็งมากเพราะก่อนหน้านี้หนูก็แอบรู้จักกับพี่มิ้นมาก่อนแล้วก็เลยแบบได้รู้จักกับพี่กี้ก็แบบไปกินข้าวละลายพฤติกรรมกันนิดหนึ่ง
อืม ใช่ ไปกินดื่มกินดื่ม
Ice breaking
ละลายเลย
Ice breaking ละลายเลยละลายหายไป
ละลายเออ
ฝากเลยค่ะ
ความเข้มข้นที่ชวนติดตามสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ The Thirsty 30 นะคะ30เพิ่งเริ่มต้นก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้ววันที่ 28 สิงหานี้นะคะที่ Disney ใช่
Disney Plus Hotstar ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะรับรองว่าเรื่องนี้สนุกเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วก็มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าคุ้มแน่นอนค่ะถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ขอถ่ายรูปก่อน ได้